นี
โอ้โห่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
แหม น่ารักมากๆนะคะ
ที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับจากการใช้ผลิตภัณฑ์บาโคนี่นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าความสวยนะคะความหล่อหาไม่ยากเลยค่ะอยู่ที่เราค่ะว่าเราเนี่ยจะเอาสิ่งดีๆนะคะมาอยู่ที่หน้าเราหรือเปล่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เรียกว่าอาจจะโฟนอินไม่ติดแต่จดหมายก็ยังติดเอส
อ่า ครับ
เอ็ม เอส ก็ยังได้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจดหมายเนี่ยเขาเมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่ามันล้าหลังนะแต่จริงๆแล้วไม่นะคุณซัน
ค่ะ อ่า ไม่ไม่
มันได้ระบายมันได้เขียนอะไรออกมาเยอะนะ
ถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยโฟนอินบางทีเราก็อาจจะ ประหยัดเวลานะบางทีเราอาจจะไม่ได้สามารถที่จะคุยกันได้ยาวนานแต่จดหมายเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สามารถบอกถึงความรู้สึกได้
ครับ อ่า โอ้โห ความความรู้สึกจริงๆเลยนะ
อ่า นะเพราะฉะนั้นนะคะเซตสโนไวท์ซูฟ้านะคะและเซตอับผิวสวยจริงๆหมดไปแล้วแต่ถ้าขอมาขนาดนี้เราต้องให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่มีข้อแม้นะคะว่าจะเอา
ฮะ ครับ
ตัวเซรั่มทองคำหรือจะเอาเซตนั้นอ่านะคะเพราะเราให้หมดไม่ได้นะคะเดี๋ยวสายโฟนอินหรือสายอื่นๆจะว่าได้
ครับ อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เราขอมอบให้นะคะคุณธัญญาพรสุแพงนี่นะคะตบมือให้
ครับ โอ้โห
นะคะแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ติดต่อมาเราจะมีคนติดต่อไปหา
ครับ
อ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะพักกันแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราก็มีคนมายืนยันละจากจดหมายฉบับหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจดหมายที่ส่งมาไกลพอสมควรแต่ก็บอกความในใจได้มากมากมายนักนะคะแต่
ครับ ฮะ ใช่ครับ
ซูซานนะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปดูขั้นตอนความสวยที่ครบสูตรจริงๆสำหรับเซตเดือนนี้
ครับ
เราเรียกว่าเซตเดือนตุลาคม
อ่า
นะคะถือว่านะคะครบเบ็ดเสร็จกับความสวยความหล่อใครนำไปใช้เจ็ดวันสวยแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคะเราไปนะคะดูอะไรที่สวยงามประดับประดาตัวเราหน่อยหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะก็เข้าสู่ช่วง
ครับ อ่า
ไฮโซไลฟ์ by ซูซานค่ะไปพบเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้าสู่ไฮโซช้อปปิ้งค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นไข่มุกเซาซีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะของจริงอยู่บนคอซูซานนี้นะคะ
ครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับ
สวยงามมากนะคะเป็นเซาซีแท้นะคะแล้วก็ไซส์ใหญ่มาก
เม็ด ครับ ไซส์ใหญ่ครับ เม็ดใหญ่มากนะครับ
อ๋อเม็ดใหญ่นะคะ สิบสองถึงสิบสาม มิลเลยแล้วก็นี่นะคะตัวตะขอนี่ก็เรียกว่านะคะเป็น
ครับ
เพชรนะคะที่เรียกว่าเป็นเพชรโคลนนิ่งที่เปรียบเสมือนเพชรจริงนะคะต่างหูก็จะเป็นไซส์เดียวกันนี่นะคะแล้วก็สีเนี่ยเป็นสีปีกแมลงทับ
ออกแบบพิเศษเลย ครับ อืมโอ้โห ครับ สีสวยมากเลยครับ
สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะราคาปกติไม่ต้องพูดถึงค่ะสำหรับการเป็นสมาชิกโดยเฉพาะวันนี้เอาเซตนี้ที่ใส่อยู่เนี่ยนะคะเอาไปเลย
ครับ ครับ เซ
ราคาพิเศษ
เซตเดียวด้วยนะ
เซตเดียวมีเซตเดียวค่ะหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะอันนี้ซึ่งจริงๆอยากจะนำมาให้ก่อนปีใหม่
ครับ ครับ อ่า ครับ
อ่าเอาไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทท่านไหนที่เล่นมุกนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะเอาละค่ะแล้วก็กระเป๋านะคะที่เรียกว่าเป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะพวกกระเป๋าโควี่ของเรานี้นะคะเหลือน้อยนิดกระจิตลิดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าจะ
เก้าร้อยบาท ครับ ครับ
เอาไปเป็นเจ้าของนี่นะคะเรียกว่านะคะอันนี้ไม่ใช่นะพวกนี้นี่คือแจกฟรีอยากได้เนี่ยโทรมาเดี๋ยวเราบอกว่าทำอย่างไรแต่ถ้าเกิดเป็นกระเป๋าโควี่นะคะหนังแท้ของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ก็มีแจกฟรี
ครับ ใช่ครับ อ่า ครับใช่ ครับ
นะคะแต่แจกฟรีนี้ต้องตามเงื่อนไขค่ะถ้าอยากทราบศูนย์สองค่ะ
อ่า ศูนย์สองสี่ศูนย์หนึ่งเก้าห้าเก้าเก้า ครับ
ค่ะเอาละค่ะมาอัปเดตความสวยกันดีกว่านะคะที่เมื่อสักครู่เราบอกไปแล้ว
ครับ ฮะ
ว่าถ้ามีเซตนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะจะสามารถทำให้ท่านผู้ชม เคลียร์ปัญหาได้ทุกปัญหาบนผิวหน้า
ครับ อืม
ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายแล้วก็สวยใสเพียงเจ็ดวันเท่านั้นนะคะคนเป็นหลุมเป็นหลุมสงหลุมสิวนี่สามารถช่วยได้
ครับ เจ็ดวันโอ้โห ครับ อ่ะใบหน้าหย่งคงหย่อนคล้อยนะครับขาดอิลาคอลลาเจนอิลาสติน
ช่วยได้ ช่วยได้
โอ้โห และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ได้เขาเรียกว่าเป็นคนแรกเลยนะ
ค่ะ
ที่ได้ทดสอบทดลองนะครับได้พิสูจน์กับ
ค่ะ
Barcony Extra Everything อ่าสูตรใหม่ล่าสุดของเรา
อ่านี่นะคะก็คือสูตรที่มีส่วนผสมเพิ่มเติมของ
ตัวนี้นะครับ เป็นสูตร ผล ผลองุ่นสีม่วง
จากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมค่ะกระเช้านี้ราคาส่วนลดเกินกว่า
ออสเตรเลียครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะคะมีตัวเมนเมนเลยตัวที่หนึ่งนะคะ
ครับ
Barcony Extra
Everything perfect นะครับ
Everything Perfect นะคะหรือตัว
Seven day
ราชินีครีมหน้าเด้ง
ใช่ครับ
อ่าเด้งแล้วก็แก้ได้ทุกปัญหานี่นะคะใช้ได้สี่เดือน
ครับ เนื้อครีม สูตรใหม่เป็นสีม่วงนะฮะ
สีม่วง
ครับ
ส่วนตัวที่สองนะคะเป็นตัวเจลล้างหน้า
ครับ
นะคะไข่มุกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะผสมกับ
ผสมกับผลมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
จากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะสัมผัสครั้งแรกอย่างที่สายโฟนอินบอก
ครับ อ่า
ใสเลย
ใช่ครับ
สัมผัสแล้วรู้สึก
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเจ็ดวัน
ไม่ต้อง
ครับ ครั้งแรกที่ล้างนะครับ
ค่ะ
ซับหน้าแล้วสัมผัสได้ถึงความเด้งความใสความเนียนความนุ่มนะครับ
อ่าเซตนี้นี่เปรียบเสมือนกับสายโฟนอินเราเออสายจดหมายของเราเปรียบเสมือนจดหมายของเราเลยนะคะที่บอกว่าเนี่ยใช้ตัวนี้เลยเจลล้างหน้าตัวนี้แล้วก็ตัว
ครับ อืม ครับ บาโคนี่
ราชินีครีมหน้าเด้งอ่าแล้วก็มีกันแดด
ใช่ ครับ
นี่นะคะ Sun Powdery
Super Sun นะครับเขาเรียกว่ากันแดดได้ถึงหกสิบเท่านะครับ
อ่า ถูกต้องนี่นะคะคุณธัญพรบอกแล้วดีมากทาปุ๊บซึมปั๊บควบคุมความมันทั้งวัน
ครับ ฮะ โอ้โห หน้าไม่เหนอะนะครับ ไม่เป็นด่างขาว
อ่า
ไม่เป็นคราบ ไม่เยิ้ม ไม่ ไม่มันนะครับ
อ่านะคะเรียกว่านะคะถ้าเกิดท่านไหนนะคะอยู่ต่างจังหวัดแล้วบอกแดดร้อนนะคะบอกได้เลยตัวนี้เอาอยู่แน่นอน
ฮะ ครับ
นะคะบาโคนี่ Sun Powdery
อ่า
เนี่ยค่ะสายโฟนอินก็ยืนยันแล้วนะอยู่ศรีสะเกษอ่า
ครับ ใช่กันแดดดีจริงๆนะครับ
อ่าแล้วเท่านั้นไม่พอ Super Sun Protection เพิ่มเติมคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวของเราหน่อย
ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้ผิวของเราเนี่ยเป็นผิวเด็กตลอดเวลาเนี่ย
อ่า อันนี้ก็เรียกว่าซุปเปอร์เซรั่มนะครับนะ
อ่าซุปเปอร์เซรั่มของเรานี้นะคะเรียกว่าสร้างคอลลาเจนอิลาสติน
ครับ อิลาสตินนะครับ
ส่วนจะสร้างเซลล์ผิวใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้
ครับ
นะคะเป็นหลงสุมหลงสิวนะคะแล้วก็เซลล์ที่มันเสื่อมโทรมมันเหี่ยวย่นมันหย่อนคล้อยมันเป็นร่องลึก
อ่า ครับ อ่า
นะคะทั้งริ้วรอยรอบดวงตาร่องลึกแก้มริ้วรอยตามแก้มตามหน้าผากอ่ะช่วยได้หมด
ครับ อืม ครับ
สร้างเซลล์ผิวใหม่มาเลย
โอ้โห
ไม่ต้องเอาเซลล์เก่าแล้วมันเสื่อมโทรมมากแล้ว
ครับ อ่า ที่สำคัญ
สร้างใหม่
ที่สำคัญไม่แสบ ไม่เจ็บ ไม่ทรมานไม่ลอก
อืม
ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่ะและที่สำคัญมีการการันตีไม่ใช่เพียงแค่เมืองไทย
โอ้โห ครับ
ยังมีการการันตีนะคะไปถึงเมืองนอกเมืองนาทั้งทวีปยุโรปเลย
โอ้โห
นะคะได้ไปคว้ารางวัลนะคะทวีปยุโรปเลยนะ European Cosmetic Innovation Prize ปี
ครับ
สองพันแปด
โอ้โห
ก็คือ Barcony Stem Cell and Pearl Seven Day Beautiful นั่นเองนะคะเซตนี้นะคะท่านผู้ชมขาต้องบอกเลยนะคะว่าครบสูตรความสวยความเด้งความหล่อ
Stem Cell and Pearl Seven Day Beautiful นั่นเองนะฮะ ครับ
นะคะใครมีปัญหากี่ปัญหาช่วยได้หมด
อ่ะเจ็ดวัน
ใครหย่อนคล้อย หมองคล้ำเป็นสิวเป็นฝ้ากระเกระริ้วรอยโอ๊ยช่วยได้หมด
ครับ เจ็ดวันเหมือนกัน
เจ็ดวัน
ครับ
นะคะเรียกว่าครบสูตรนะคะกับความสวยจริงๆกับเซตนี้ลาลดราคาเกินกว่า
ราคาลด
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าลดมากกว่าสมาชิกนะ
ลดมากกว่า
ครับ
เท่านั้นไม่พอนะคะเรานะคะยังเพิ่มเติมให้สำหรับสิทธิ์ท่านไหนก็ตามนะคะที่อยากจะได้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋านี่
ฮะ โอ้ two-tone ของเรานะครับม่วงครีม
จะหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมเหลือไม่กี่ใบนะคะสุดท้ายแล้วที่อยากจะให้ท่านผู้ชมเก็บเป็นคอลเลกชัน
ครับ ฮะ ครับ
ท่านไหนอยากได้กระเป๋าตามเงื่อนไขรีบด่วนนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะไม่แน่ใจเกือบหมดหรือยังนะคะแต่ต้องรีบโทรไปเซตนี้ในราคาเพียง
ฮะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ครับ
ค่ะเอาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นเซตเดือนตุลาคมของเรานะคะสูตรแห่งความงามนี้เราต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ก็คือ
ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลากับ
เพื่อท้าทายกาลเวลากับ
บาโคนี่ของเขาดีจริงๆ
บาโคนี่ของก็ดีจริงๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเป็นสูตรที่เราอยากจะมอบให้ท่านผู้ชมและบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนรับรองได้เซตตุลาคม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพรุ่งนี้กลับมาพบกับเราเวลาเดิมเช่นเคยกับรายการ
ครับ ไฮโซเพอร์เฟคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ